กางแขนไว้กาง กางแขน มองตาก็รู้ใจ อ้าปากก็เห็นไก่แล้วมึงอย่าคิดว่ากูไม่รู้นะว่ามึงเป็นใครอะฮะ มองไหมกางแขนแล้วเนี่ย จะเข้าไหม มึงจะเข้าไหม ไอ้จิ๊บเอ๋ยนี่
หัวจริงๆ
ตั้ง
เบล
ยืนเฉยๆสิ
เบล
มึงจะเข้าไหม
อย่าเล่นกับพี่อย่างนี้นะ
กูตรวจทุกคนกูตรวจอย่างนี้หมด
พี่อายมาก
มีอาวุธก็บอกกูมาซะดีๆหืม อย่าต้องให้กูใช้กำลังรู้เปล่า
ไม่มีจะไหนเจ๊
โอ้โหมี มีน่าจะมีบ้างแหละไม่มี
ขออย่างเมื่อกี้อีกรอบได้ปะ
ได้สิ กางแขนดิ กูต้องจริงจังกับมึงแล้ว
ตรวจละเอียดมากเลย
อ้าว
อะไร
กูไม่เข้าแล้ว
กูต้องตรวจอาวุธ
มึงจะตรวจอะไรนักหนา
อ้าวมึงใส่วิกเหรอ
วิกประจำตำแหน่ง
ไม่
เดี๋ยวดูดิมีไหม กูล้วงข้างนอกกูไม่เจอ นั่นแน่
โอ้โห
นั่นไง
โอ้ไม่เจ้า
อะไรอ่ะ
โอ้โห
ระเบิดอ่ะ
จะปีพี่อันนั้นแป้งโรตีหรือแป้งสองก้อนจะแดกไม่ได้ม้วนได้กิน
จริงเหรอ
จริง
ขอนิ่มๆนะ มึงผ่านแล้วไม่มีอะไรแน่นะ โอ้โห